สูตรที่เฮาหามาหยัดใส่ต้นพืชนะคะ ต้นผักที่เฮาปลูกนะมันบ่สามารถที่สิ เฮ็ดให้มันงามได้ทันตาดอก ถ้าพื้นดินน่ะ ถ้าพื้นดินตรงนี้ มันบ่มีสารอาหารหยัง สวัสดีค่ะก็กลับมาพ้อกัน คือเก่าเนาะมื้อนี้นะคะแม่จอยสิมาแชร์เนาะวิธี และก็เคล็ดลับ ปลูกผักแบบใดให้มันงามนะคะ หลังจากทุก ท่านผู้ชมที่ถามเข้ามาเนาะว่าเพิ่นปลูกผักแล้วเป็นหยังคือบ่งามคือจังของแม่จอยปลูกดินแม่จอยดี อยู่เทิงเขาเนาะอยู่เทิงภูดินดี ดินอุดมสมบูรณ์ดีนะคะมื้อนี้แม่จอยก็เลยสิมาแชร์ให้ว่า เฮ็ดแบบใดมันจะงามแบบนี้เนาะแม่จอยบอกเลยว่าพื้นดินของแม่จอยตรงเนี้ยใน1ไร่นี่มันบ่ได้เป็นดินที่แบบดีไปทุกๆจุดนะคะ มันบ่ได้เป็นดินที่แบบว่าปลูกอย่างแล้วต้องงามในทุกจุดในทุก ที่เฮาปลูกเนาะมันก็มีเป็นบางที่ที่มันงาม บางที่มันบ่งาม บางที่ดินแข็ง บางที่ ดินล้วน ดินซุย ดินดำ บางที่ก็เป็นมีหิน เนาะ นะคะ แล้วแม่จอยเฮ็ดแบบใดเนาะเดี๋ยวมื้อนี้แม่จอยสิพามาเบิ่งนะคะ บางคนอาจสิยังบ่เข้าใจ บางคนอาจสิยัง ปลูกผักเฮ็ดเกษตร เพราะว่าเห็นเขาเฮ็ดแล้วได้เงิน เห็นเขาเฮ็ดแล้วคือสิง่าย เนาะก็เลยอยากลองเฮ็ดเบิ่งเนี่ยนะ แต่ว่าเวลามาเฮ็ดแล้ว มันบ่คือจังที่เห็นคลิปหลายๆคลิป เห็นคนหลายๆคนเขาเฮ็ด ว่า เฮามาเฮ็ดแล้วเป็นหยังมันคือบ่คือเขา มันคือบ่งามคือเขา มันคือยากเนาะทั้งๆที่มันบ่ได้ยากสำหรับแม่จอยแม่จอยว่ามันบ่ได้เป็นเรื่องยากเลยนะคะ มันขึ้นอยู่กับที่ว่าเฮาเฮ็ด เพราะหยังเพราะเห็นเขาเฮ็ดแล้วได้เงิน เพราะเห็นเขาเฮ็ดแล้วคือสิง่าย แบบนี้แม่นบ่คะเฮาถึงเฮ็ด ถ้าถามแม่จอยว่าแม่จอยเป็นหยังคือเฮ็ดเกษตร ทั้งๆที่มันตากแดด ทั้งๆที่มันเหนื่อย บางที่เฮ็ดไปแล้วลงไปแล้วแม่งกินหมดนะคะ เป็นหยังแม่จอยคือเฮ็ดเนาะ และบางคนอาจจะมองว่ามันบ่ได้เงิน มากมายเลยนะคะ ในการที่เฮาเฮ็ดตรงนี้เนาะ แม่จอยบอกได้เลยเฮ็ดเพราะใจเฮามักนะเฮ็ดเพราะความเข้าใจ กับพื้นที่ที่เฮาสิเฮ็ดกับต้นไม้ต้นผักที่เฮานำมาปลูกนะคะเฮาต้องมีความเข้าใจมันก่อน พี่สายยางมันหลุดอยู่ตอนนี้ สายยางมันหลุดอยู่นี่ฮี มันมาอยู่น้ำฮะ เนาะ พอดีพอเพิ่นเสียบ <laughs> เสียบน้ำให้นะคะ ที่สิมาลดผักเนาะนะคะ อันดับแรกเฮาต้องเฮ็ดด้วยความที่แบบว่าเข้าใจนะคะ แล้วก็เฮ็ดด้วยใจที่แบบมักเฮ็ดด้วยใจที่แบบ ดูแลเอาจริงจังคล้ายๆ คือ อย่างแม่จอยปลูกทุกมื้อนี้นะคะแม่จอยสิปลูก ผักนั่นน่ะแม่จอยสิดูแล จังคือเฮาดูแลโตเฮาเองอะเดี๋ยวแม่จอยสิพาไปเบิ่งเนาะ นี่เนาะค่ะ อันนี้ก็เป็นผักที่แม่จอยปลูกไว้ อันนี้เป็นกะหล่ำนะคะ อันนี้เป็นผักกาดขาวหรือว่าลุยเนาะก็กำลังห่อนะคะ อันดับแรกเฮาสิมาเบิ่ง ทุกคนที่ปลูกนะคะ มีแต่ปลูกปลูกปลูกอย่างเดียว แต่ว่าบ่เคยที่แบบสิคิดถึงดินนะคะ ดินที่เฮาใช้ปลูกในสิคิด ฮอดแต่ผลประโยชน์ของผู้เจ้าคือปลูกแล้วต้องได้ปลูกแล้วต้องได้กูปลูกแล้วกูต้องได้ประมาณนี้เนาะ เข้าใจค่ะ ทุกคนคิดคือกันตอนแม่จอยปลูกใหม่ๆ ก็คือการตั้งความหวังไว้ว่าปลูกแล้วต้องได้ แมงมากินเอายาฆ่าแมลงมาใส่ มันบ่งามเอาสารเคมีมาลงในตรงดินเนี้ย งามครั้งแรกที่ใช้งาม แต่ครั้งที่สองเฮาใช้เฮาต้องใช้หนักขึ้นไปอีก จากที่เคยใช้กิโลนึง ครั้งที่สองเฮาต้องใช้2กิโลเนาะโดยที่เฮาบ่ได้เบิ่งบ่ได้คำนึงถึงบ่ได้เข้าใจถึงดินเลยนะคะ ดินที่เฮา ยืนอยู่ตรงเนี้ย ดินที่เฮาใช้ประโยชน์ตรงเนี้ยเฮาเคยให้หยังเข้าไปแล้วบ่เฮามีแต่เอานะคะ เอาสารอาหาร เอาธาตุอาหารมาจากดิน เอามาแบบใดก็คือเอามาจากผักเนี่ยแหละค่ะพอเวลาเฮาปลูกพืชผักหยังลงไป เฮาก็เอามาหมดแต่ว่าเฮาบ่เคยให้เฮามีแต่ทำลายทำลายโดยด้วยการพ่นยาฆ่าแมลงทำลายโดยการเอาสารเคมีมาใส่เนาะ มันก็เป็นการทำลายเฮาบ่ได้ให้หยังดินเข้าไปเลย แล้วบัดนี้ ถ้าเฮาอยากให้มันงามอีหลีงามแบบโดยที่เฮาบ่ต้องใช้เงินไปซื้อนะไปลงทุนหยังเลย ก็แค่ เอาใบไม้ ใบไม้แม่นหยังก็ได้ที่เป็นเศษ วัชพืชเนี่ยแบบนี้หญ้าแบบนี้ ไปหมักเป็นปุ๋ยก็ได้ หรือว่าไผเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงงัวก็เอาขี้งัวน่ะ มาใส่เนาะ มาให้นะคะ มาให้ดินมาบำรุงเขาก่อน แล้วเขาสิตอบแทนเฮาแม่จอยคิดแบบนี้นะคะ แม่จอยถึงเฮ็ดเกษตรทุกมื้อนี้บ่ได้ซื้อสารเคมีมาใส่บ่ได้ซื้อยาฆ่าแมลงมาพ่นถ้าแมงกัดแมงกินเล็กๆน้อยๆก็ปล่อยไป แต่ถ้าว่ามันหลายเหลือเกิน คือมันสิส่งผลกระทบความเสียหายให้เฮาแม่จอยก็สิใช้ยาสูบ เนาะมาผสมน้ำมาแช่น้ำแล้วก็ฉีดพ่นอันนี้คือขี้หมูนะคะ ที่แม่จอยเอามาบำรุงดินเนาะ แม่จอยสิเน้นการบำรุงดินมากกว่าที่จะสิบำรุงพืชผักของเฮานะคะ ถ้าดินเฮาดีธาตุอาหารทุกอย่างอยู่ในดินแล้วผักเฮาเฮาบ่ต้องหาหยังมาบำรุงมันก็งามเนาะ อันนี้คือ ความคิดของแม่จอยนะคะ เพราะว่าแม่จอยเฮ็ดแบบนี้ แม่จอยสิพยายามหาทุกอย่างมาให้ดินคือสารอาหาร คิดเบิ่งว่าเฮาในป่าน่ะ ต้นไม้ใหญ่ๆเนาะต้นไม้ใหญ่ๆในป่าที่มันขึ้นหลายๆอย่างน่ะก็บ่มีมนุษย์บ่มีหยังที่สิเอาปุ๋ยไปให้เขาได้ละค่ะบ่ได้เอาปุ๋ยสูตร15ไปให้เขาสูตร20 26 00ไปให้เขาได้ล่ะ มันก็มีแค่ใบไม้ที่มันร่วงหล่นทับถมกันมา เห็นบ่เวลาเห็ดละโงกออกมาดอกเฮากำปั้นเนี่ย เห็ดโคนออกมาดอกเฮากำปั้นเนี่ย เป็นหยังมันคืองามสะเขาบ่ได้เอาสารเคมีไปให้มัน อันนี้ก็คือกันเนี่ยจากที่แม่จอยเฮ็ดเนี่ย แม่จอยบอกได้100%เลยว่าบ่มีสารเคมีในสวนแห่งนี้นะคะนะตรงนั้นที่เห็นนะ อันนั้นคือดินที่มันบ่งามพื้นดินมันที่มันบ่งามแม่จอยก็กำลังเอาขี้หมูมาใส่นะคะกำลังปรุง ก็เริ่มงามขึ้นมาแล้ว นั่นเป็นกระหล่ำนะคะ ที่เห็นเนี่ยกระหล่ำแต่ตรงเนี้ย เอาใส่ก่อนมันเป็นพื้นที่ที่มันดีอยู่แล้ว ก็คือตรงนี้มันเป็นล้มต้นลำไยเนาะพอดีลำไยมันบ่ออกมาก็ตัดทิ้งแล้วก็ใบมันทับถมอยู่นี่แล้ว แล้วแม่จอยก็ เอาใบไม้มาทับถมไว้อยู่แล้วนะคะ มันก็เลยงามงามกว่าตรงนั้น แต่ว่า ถ้าเราปลูกผักไปแล้ว2-3รอบแล้ว ธาตุอาหารมันเริ่มหมดแล้วนะคะแม่จอยก็เลยเอาขี้หมูเอาทุกอย่างมาบำรุงให้ธาตุอาหารของเขานี่เนาะเห็นบ่ แล้วก็เปลงพื้นที่นึงเนี่ยเราสามารถปลูกได้หลายๆอย่างอย่างของแม่จอยเนี่ยเราคิดแค่ว่า ต้นไม้ในป่าน่ะมันมีหลายชนิดที่มันขึ้นอยู่นำกัน แต่มันก็ยังสามารถเติบโตได้นะคะบ่เห็นมันว่ามันสิมาแย่งอาหารกัน เนาะแม่จอยคิดแบบนั้นแม่จอยก็เลยปลูกจากที่แม่จอยคิดนะคะสังเกตได้ว่าในแปลงพื้นที่นึงนี่สิมีหลายๆอย่างเลยที่แม่จอยปลูก อันนี้เป็นผักที่ได้ขายเร็วที่สุด อันนี้เป็นผักที่ได้ขายช้าเนี่ย เนาะ กะเฮาขายตัวนี้เมดเฮาก็มาขายตัวนี้เฮา กินตัวนี้เมดเฮาก็มากินตัวนี้เฮาก็มากินตัวนี้เฮาก็มากินตัวนี้ มัน สิเฮ็ดให้เฮามีกินได้ตลอดนะคะ แล้วก็ กินในสิ่งที่มันดีๆลงไปให้กับร่างกายของเฮาในเมื่อเฮาดูแลดินบำรุงดินแล้วเฮาก็ต้องบำรุงร่างกายของเฮาเข้าใจว่าบางคนอาจสิบ่มีเวลามานั่งเฮ็ดแบบแม่จอยดอก แต่ว่าก็เฮาก็สามารถที่สิเลือกได้นะคะ เลือกที่สิรับอย่างดีๆเข้ากับร่างกายเฮาเนาะนะคะมื้อนี้ก็บ่ได้มี อย่างมากมายมาพร่ำเพ้อพรรณนาให้ฟังเนาะสำหรับท่านที่ถามเข้ามาว่าเป็นหยังเวลาเขาปลูกแล้ว มันคือบ่งาม เห็นเขาปลูกหลายๆอย่างก็ใส่อันนั้นใส่อันนี้สูตรนั้นสูตรนี้สูตรนี้สูตรนั้นก็เฮ็ดตามแล้วมันก็บ่งาม เป็นเพราะหยังนะคะ แม่จอยก็เลยมา แชร์ให้ตามประสบการณ์บ่ได้แม่จอยบ่ได้จบด็อกเตอร์มาบ่ได้จบอีหยังมาทั้งสิ้นนะคะ จบแค่ระดับ มัธยมต้นม.3 แค่นี้แต่ว่า ประสบการณ์ในการที่อยู่กับสิ่งเนี้ย คลุกคลีมาตลอดก็พอสิเข้าใจและก็พอสิ ฮู้นะคะว่าเป็นหยังเฮาเฮ็ดตามเขาแล้ว มันก็คือบ่งามเขาเจ้าก็บอกมาว่าสูตรนั่นสูตรนี้สูตรนี้สูตรนั่นก็เฮ็ดแล้ว มันก็บ่งาม บางคนบอกว่า งามทันทีที่ใช้เนาะก็เฮ็ดคือเขามันก็บ่งาม สูตรที่เฮาหามายัดใส่ต้นพืชนะคะ ต้นผักที่เฮาปลูกนะมันบ่สามารถที่สิ เฮ็ดให้มันงามได้ทันตาดอก ถ้าพื้นดินน่ะ ถ้าพื้นดินตรงนี้ มันบ่มีสารอาหารหยังเลยก็บ่มีประโยชน์นะคะ ถ้าเฮาเข้าใจถึง ธรรมชาติเข้าใจถึง สิ่งที่เฮาสิเฮ็ดนะคะ ลึกซึ้งลงไปเฮาสิฮู้ได้เลยว่า ที่จริงแล้วอ่ะ มันบ่ได้ยากเลย มันบ่ได้เกี่ยวกับสูตรนั้นสูตรนี้หรืออีหยังมากมายสูตร ทุกอย่างที่เพิ่นบอกมานะ มีส่วนเกี่ยวข้องในระดับหนึ่งแต่เป็นตัวเสริม ตัวหลักๆคืออยู่ในดินของเฮานะคะ ทุกคนอาจจะบอกว่าทุกมื้อนี้มันปลูกได้แบบบ่ต้องใส่ดินใช่แม่นค่ะแม่จอยบ่ได้เถียงปลูกได้แบบบ่ต้องใส่ดิน แต่เจ้ามีงบประมาณส่ำใดเจ้าจังสิไปเฮ็ดแบบปลูกแบบบ่ใส่ดินได้ แค่เงินหลักหมื่นน่ะบ่อยู่นะคะ แต่ถ้าเจ้ามีพื้นที่ดินน่ะ เจ้าบ่ต้องไปเฮ็ดหยังเลย แค่เจ้าซื้อเม็ดพันธุ์มาเนี่ยกะหล่ำซองละ10 บาทบรอกโคลีซองละ10 บาทผักกาดดอกซองละ10 บาท เนี่ยเราเจ้าลงทุน ทั้งสวนที่ปลูกเนี่ยแม่จอยซื้อเม็ดพันธุ์นะ หมดบ่ฮอด1,000 บาทซ้ำค่ะ แล้วทุกอย่างก็คือ สิ่งที่เฮาหาได้ ถ้าไผมีขี้ไก่ก็คือขี้ไก่ ถ้าไผมีขี้งัวก็คือขี้งัว ถ้าไผบ่มีใบไม้ มักไว้ค่ะเฮ็ดปุ๋ยคอกเฮ็ดคอกมักปุ๋ยมักไว้ รับรองนะคะบ่ต้องได้ไปพึ่งเคมีทางใดเลย เนี่ยเห็นบ่อู้ บรอกโคลีกำลังออกเลยนะคะ แบบต้นอย่างงามเลยนะคะ ตรงเนี้ย แบบต้นใหญ่ นะ ฮูก็มีแมงกินเนาะแมงกระเจาะก็กินเนาะนะคะ เพราะว่าบ่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงอันนี้เพิ่งให้ขี้หมูไปนะคะเพิ่งเสริมขี้หมูลงไปยังบ่ได้รดน้ำเลยเพิ่งเสริมไปเมื่อเช้านี้เนาะนะคะเนาะเว้าหลายแล้วสำหรับคลิปนี้ก็ต้อง ขอลาไปก่อนเอามาแชร์ให้สำนี้สำหรับ ท่านที่สงสัยว่าเป็นหยังปลูกแล้วมันบ่งามเนาะลองไปเฮ็ดแบบแม่จอยเบิ่งลองไป ไปเบิ่งอ่ะดินตรงที่เฮาปลูกพื้นที่ดินที่เฮาปลูกอ่ะมันเป็นแบบใด ถ้าเฮาเข้าใจดินแล้ว เฮาสิฮู้ว่าเฮาต้องเฮ็ดแบบใดเฮาต้องปลูกแบบใดเฮาสิบ่ได้พึ่งสารเคมีเลยนะคะถ้าเฮาเข้าใจดิน อันดับแรกเฮาต้องไปทำความเข้าใจกับดินก่อนว่าเฮาดินเฮาเป็นแบบใด แม่จอยบ่ได้ใช้อีหยังมาวัดนะคะบ่ได้ใช้เครื่องวัดเครื่องมือวัดทันสมัยเนาะมาวัดเป็นกรดเป็นด่างหยังบ่ได้ใช้ แม่จอย ใช้จากความรู้สึกที่ไปสัมผัสในป่าที่แบบ ใหญ่ๆอ่ะแล้วใบไม้มันหล่นลงมาทับถมหลายๆนะแม่จอยใช้ความรู้สึกตัวนั้น บ่ได้ใช้ ในส่วนที่เอามาวัดค่าดินโน่นนี่นั้นบ่เพราะว่ามันต้องลงทุนซื้อ เนาะ อันนี้เฮาเฮ็ดแบบบ่ลงทุนนะคะ ลงแต่แรงแล้วก็ ความคิด <laughs> ความเข้าใจเนาะมันก็สิได้ผลออกมาแบบเนี้ยก็เห็นผลบ่คะผลมันก็ออกมาแบบเนี้ย แม่จอยว่าแม่จอยก็ประทับใจนะคะ เนาะ กับผลที่มันออกมากับผลที่เฮาได้รับนะคะเนาะมื้อนี้ก็ เอามาแชร์ให้ซำนี้ก่อนลองไปเบิ่งนะคะว่าดินเฮาน่ะเป็นแบบใดการที่เฮาอยากเฮ็ดเกษตรเฮาอยากปลูกผักเฮาอยากเฮ็ดนั้นเฮ็ดนี้ค่ะ เฮาเฮ็ดเพราะหยังเฮาต้องไปเบิ่งตัวเฮาก่อนเนาะ เพราะใจมักหรือว่าเพราะตามเขาหรือเพราะกระแสเนาะนะคะแต่ถ้าเพราะใจจริงๆเพราะเฮามักอีหลีนะเฮาสิเฮ็ดประสบความสำเร็จเฮาสิเฮ็ดได้ดีเนาะนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องเอาฝากไว้แค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยวขอโตไปรดน้ำผักก่อนนะคะเพราะว่าใส่ขี้หมูไว้แล้วเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าเฮามาพ้อกันอีกเนาะสำหรับมื้อนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะก็ขอฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เนาะอย่าลืมกดกระดิ่งไว้พร้อมนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆที่มาอัปเดตให้เนาะสำหรับมื้อนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ